ครับ สวัสดีครับ อู่เชลโตรีครับ E สี่หก ท่าลานนะครับ ต่อกันเลยครับ ใส่คอมแอร์เข้าไปแล้วครับ นะรายการแรกนะครับ เหลือลูกยางแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวไล่ทีละช็อตนะครับ ตามไปดูกันครับ นะใส่เรียบร้อยครับ นะ นี่เป็นคอม ลูกที่เพิ่งใส่เข้าไปนะครับ นะฮะ ต่อมาดูเกกันครับสองร้อยสี่สิบนะโดยประมาณนะ เรากำลังเดินน้ำยาอยู่ครับ นะเกือบสองร้อยห้าสิบครับ โลห้าสิบนะฮะ ไอสองร้อยสี่สิบได้ครับประมาณโดยประมาณ นะครับ ก็พัดลมทำอยู่นะครับ ก็เดิน เดิน step สองอยู่นะตอนนี้ นี่ครับ นะดูกันชัดๆนะพัดลมเดิน step สองอยู่ครับ ก็ความเย็นก็จับท่อด้านนอกก็โอเคนะ อยู่ในเกณฑ์นะครับ ต่อก็อยู่ในเกณฑ์นะ เดี๋ยวเข้าไปดูรถกันครับ นะ อี พี ที่สิบกว่าแล้วครับ อี หกท่าลานเนี่ยเหลือรายการอีกรายการหนึ่งนะครับท่านเจ้าของรถ ก็เป็น น้ำมันเกียร์ไงฮะนะเหลืออีกหนึ่งรายการครับน้ำมันเกียร์นะฮะ ก็ เดี๋ยวไฟเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้ภายหลังนะครับ engine นะฮะดวงเดียวนะ หน้าจอเหลือไฟอยู่ดวงเดียวนะ ส่วนวงกลมนั้นน้ำมันนะไฟเตือนน้ำมันนะยังคงทำงานดีอยู่นะครับ นะเดี๋ยวไฟ engine ตรวจสอบทีหลังนะเกิดอะไรขึ้นครับ นะตอนนี้ก็ ความเย็นอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก นะฮะ นะเดี๋ยวดูอุณหภูมิภายนอกก่อนครับ เพราะว่าต้องค่อยๆปล่อยน้ำยาแอร์เข้าไปนะ อ่ารอบ รอบมิเตอร์นะฮะ สามสิบสามจุดสอง นะครับอุณหภูมินะ นะก็ตอนนี้ทำได้ สิบเจ็ดจุดห้า ครับดูตามมันไปครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นะ เปิดให้ดู ไม่รู้จะเห็นไหมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ สิบเจ็ด เจ็ดจุดสี่ เดี๋ยวลองเดินคันเร่งดูนะฮะ นะเพราะว่าระบบแอร์มันเปลี่ยนตัวเดียวฮะนะ เปลี่ยนคอมแอร์เนาะ ก็ไดเออร์เก่านะฮะ นะเพราะว่า ต้องลองเดินระบบดูก่อนนะครับเพราะว่าจะจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะผมว่า นะเพราะยังเหลือน้ำมันเกียร์อีกรายการหนึ่งฮะนะ ก็แอร์ก็เริ่มเย็นนะมีความเย็นขึ้นแล้วนะสิบแปด สามสิบห้า สิบห้าจุดแปด ก็เดี๋ยวเราจะตั้ง thermo ไว้ที่สักประมาณ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าอยู่นะครับนะ เดี๋ยวเราตั้งสัก อ่าเย็นนะฮะ ยี่สิบสองนะยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับตั้งไว้ที่ยี่สิบเอ็ดองศา พอดีโทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเลยฮะยี่สิบเอ็ดองศาเนาะ อ่าดูกันครับ ตอนนี้ในรถนะครับ สิบสามจุดหก นะฮะ นะต้องปล่อยน้ำยาเดินลงไปเรื่อยๆนะครับนะ ส่วนช่องแอร์ตัวนี้มันหลุดนะครับตัวรูดนะ เนี่ยหลุดมาอยู่แล้วนะครับพอดีผมรูดแล้วมันก็ติดมือมาเลยนะเนี่ย นะต้องทำการแก้ไขภายหลังนะเนี่ย นะช่องแอร์ นะ ต้องทำการแก้ไขนะกี่ตัวนะหลุดตัวเดียวนะ ตัวนี้ก็จะหลุดนะเนี่ย เนี่ย ช่องกลางซ้ายนะครับจะหลุด นะก็ ดูตามกันไปครับนะ จริงๆต้องเร่งให้เข้าที่นะครับ สิบสามจุดหก นะเดี๋ยวผมลองเร่งดู รถต้องออกวิ่งนะครับเพราะว่าท่อต่างๆหยุดไปเป็นปีนะฮะการเดินน้ำยาแอร์ก็วาล์วเวิลก็ยังไม่เข้าที่นะฮะ นะ ก็ต้องเอาเท่าที่ได้ก่อนนะนะเพราะว่า อ่านี่ โทโมเนี่ยตัดต่อตลอดครับได้ยินเสียงโทโมนะเนี่ย นะตัวที่สิบแยกนะฮะ แป๊บหนึ่งนะพอดีเขามีการดัดแปลงโทโมมาด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อน แป๊บหนึ่งครับ มองไม่เห็น นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พอดีมองไม่เห็นโทโมฮะ นะโทโมมีการตัดต่ออยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะเรื่องโทโม อันนี้เอาตัวรถก่อนครับ นะ เอาระบบตัวรถ นะก็ต่อความเย็น ในระบบ ก็ท่านไหนที่ใช้ อี สี่หก นะครับดูเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า อี สี่หก ผมผมซ่อมหลากหลายอาการนะครับ นะ อาการนี้ค่อนข้างเยอะมากครับ นะมันมากเหลือเกินฮะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรฮะจำไม่ได้แล้วผม นะแล้วก็หลายคันครับหลายจังหวัด นะทั้งเกียร์ไม่เข้าฮะรถกระตุกเดินเบาไม่อยู่ควันขาวออกปลายท่อนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับมีเสียงดังช่วงล่าง ค่อนข้างเยอะนะครับปัญหานะผ่านมาเยอะเหมือนกันนะครับในแต่ละวัน ก็ตอนนี้เทอร์โมเริ่มเข้าที่นะฮะเริ่มเดินไปที่ เจ็ดจุดสี่ นะในกรณี สองพัน รอบนะดูตามมันไปครับ นะเราจะดูที่อุณหภูมิลงได้ประมาณเท่าไหร่ครับนะ ที่คอมเพรสเซอร์จะสร้างความเย็นมาได้นะฮะ ถ้าเกิดเราวิ่งอยู่ในเลขตัวเดียวนะครับถือว่าผ่านนะฮะ นะในกรณีกลางวันนะครับต้องวิ่งกลางวันนะฮะย้ำนะฮะช่วงประมาณสักบ่ายๆแดดเปรี้ยงๆนะคุณยังคงได้เลขตัวเดียวนะ จะเก้าองศาแปดองศาก็แล้วแต่ยังไงก็ ก็รับได้นะฮะเบาะหลังนะครับ นะส่วนส่วนเบาะคู่หน้าเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับความเย็น นะครับเพราะช่องแอร์มันอยู่ทางด้านหน้าทั้งหมดนะครับสี่ช่อง นะคนหลังก็ต้องร้อนนิดนึงเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ นะของผู้โดยสารนะครับนะเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้ วี ไอ พี นะฮะไม่ได้มีช่องแอร์อยู่ด้านหลังนะฮะ นะก็เห็นไหมฮะผมเร่ง สองพัน ทำได้ สามจุดสอง นะอุณหภูมิลงมาเรื่อยๆครับ อ่าผมเบาคันเร่งหน่อย ครับเครื่องก็ยังนิ่งนะตอนนี้นิ่งมาก ก็เหลือแต่แท่นเครื่องนะครับสั่นอยู่นะไม่ได้เปลี่ยน นะเดี๋ยวคุมเวลาก่อนครับแท่นเครื่องน่าจะดูคุมเวลาได้นะ นะตอนนี้กำลังถอดถังแก๊สด้านหลังออกด้วยนะครับนะแจ้งท่านเจ้าของรถไปเลยนะครับ จะได้รู้สถานการณ์นะครับว่าผมรื้ออะไรไปมั่งนะฮะ นะตอนนี้ผมถกท่อหมดแล้วครับนะเหลือแค่ถังโดนัทหลังนะ เดี๋ยวจะ ยกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเอา น่าจะเอาก้อนขี้หมาแล้วมั้งเอาอุดรูไว้ก่อนครับนะกันกลิ่นเข้านะครับ นะ เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้านะ ก็เดี๋ยวนะ ผมเปิดเปิดแอร์ในรถก่อน มีกลิ่นเข้ามานะครับพอมีกลิ่นเข้ามาเราต้องกดลูกศรตัวนี้ฮะ ให้วนในรถนะครับ ส่วน A นี่คืออากาศอากาศรอบนอกนะครับ นะถ้ากดปุ่มนี้ครับ นะอันนี้คือ รับอากาศรอบนอกนะครับ นะ กดในนี้ก็วนในรถครับส่วนมากจะใช้วนในรถนะครับ นะถ้าไปเขาอะไรก็คุณจะรับอากาศนอกก็ไม่มีรถ คันหน้าสวนก็ใช้อันนี้ก็ได้นะ นะกลิ่นไม่พึงปรารถนานะครับกลิ่นควันท่อจะเข้าได้นะครับถ้าเปิดช่องนี้ ส่วนมากจะใช้กันที่ช่องนี้นะครับ นะ ก็โอเคครับเดินเบาอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด แถวๆนี้นะ นะ เก้าจุดหนึ่ง นะก็ก็คือได้เลขตัวเดียวนะครับก็คือผ่านนะฮะ นะเบื้องต้นต้องลองใช้ดูก่อนนะครับ นะแต่แอร์แอร์เย็นนะฮะผมนั่งอยู่ในรถรู้สึกเย็นมาก นะรู้สึกเลยว่าเย็นครับ นะรอบเครื่องก็นิ่งอยู่นะครับ นะรอบเครื่องไม่กระเพื่อมเลยฮะ นะเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยเลี้ยวรอบเครื่องก็ไม่ไม่กระเพื่อมนะฮะ ไม่มีโหลดดึงนะฮะ นะฮะรอบเครื่องนิ่งมาก นะก็ดูดูตามกันไปครับท่านเจ้าของรถ นะครับ รายละเอียดเยอะครับ <laughs> ก็ใช้เงินเยอะด้วยนะฮะก็เห็นใจนะฮะแต่แต่ละท่านนะครับ นะ การมีรถดีๆสักคันหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ นะต้องค่อยๆสะสมนะครับนะใช้วิธีการ อ่าเป็นนิดเดียวครับรีบทำครับนะฮะ ไม่ให้มันพอกครับถ้ามันพอกแล้วมันจะใช้เงินเยอะ แต่ถ้าขับไปใช้ไปเป็นอะไรก็อ่ะเปลี่ยนไป อันนี้เสียใช่ไหมฮะเปลี่ยนไปมันก็ ไปทีละห่วงละห่วงครับนะ เราก็เออซ่อมเสียเงินไปไม่กี่พันบาทเราก็ได้ใช้ด้วยฮะ แต่ถ้าเราปล่อยไปทับกันอาการมันทับกันหลายๆอย่างเนี่ย มันก็กลายไปหลายหมื่นเนี่ยฮะ นะแล้วทีนี้ก็ท้อครับเกิดความท้อนะครับ ก็ไม่อยากใช้รถครับจับรถมีแต่เสียเงินนะก็กลายเป็นคิดแบบนั้นไปนะฮะ ก็เป็นแนวคิดนะครับเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้มานานนะครับเกือบสามสิบปีนะฮะ นะเข้าใจ ผู้ใช้รถทุกคนนะครับ นะฮะ แล้วก็รู้ถึงสภาวะนะหลายๆด้านนะครับที่เจ้าของรถก็ต้องรองรับ เพราะมันใช้แต่เงินนะครับทุกวันนี้นะครับ นะ แล้วผมถึงบอกให้เลือกอู่นะฮะนะคุณเสียเงินไปแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จบครับ แต่ถ้าเสียเงินไปแล้วมันมันไม่เห็นผลนะฮะมันก็ มันก็น่าคิดนะฮะน่าคิดนะ บางทีเราคิดว่าเราได้อู่ดีที่สุดแล้วแต่รถอะมันเป็นไม่หยุด มันก็ขึ้นอยู่กับตัวรถนะครับ นะว่าตัวรถอะมันมันสะสมมากน้อยขนาดไหน นะ เราต้องต้องต้องคิดตรงนี้ให้เป็นนะฮะผมอยากจะชี้แจงท่านที่ใช้ อี สี่สิบหก ครับทั่วประเทศนะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ก็ช่างโทรมาผมทุกวันนะครับ นครศรีธรรมราชเนี่ยบ่อยมากครับพัทลุงเนี่ยฮะนะ หาดใหญ่นะครับโทรมาตลอดนะ มีปัญหาแก้ไม่ตกนะ พอโทรมาเมื่อวันอาทิตย์มั้งครับ นะโทรมาผมดีใจใหญ่เลยครับ <laughs> พอบอกไปรถติดเนี่ยกระโดดดีใจใหญ่แล้วรีบโทรมาขอบคุณนะ ให้ไปจับตัวนี้แล้วมันเจอพอดีฮะนะ หัวสายหัวฉีดมันช็อตกันครับนะเขาลื้อลื้อหัวฉีดออกครับ รื้อสายไฟตรงคอยนะแล้วก็เปลี่ยนคอยอะ มันก็ไม่หายใช่ไหมฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลายเป็นเครื่องไม่ติดไปเลยครับถอดไปถอดมา ก็เลยบอกให้ไปดูที่เก่านะฮะที่รื้อนะฮะ ว่ามีสายไฟช็อตไหมฟิวขาดไหมสรุปว่าเขาไปรื้อนะฮะ เขาไปรื้อเจอปุ๊บเขาก็ ต่อสายใหม่สตาร์ทเครื่องติดนิ่งเลยครับเขาก็รีบโทรมาเลยครับ นะเสร็จพันสายไฟเสร็จใหม่ๆเลยครับรีบโทรรีบโทรมาเลยบอก เจอแล้วครับพี่ปัญหาเนาะก็ดีใจด้วยเนาะเอาไว้ ให้พวกท่านทำมาหากินกันนะนะ ตรงไปตรงมานะครับนะกินไม่หมดหรอกครับ นะผมมั่นใจ นะ ว่าถ้าคุณทำตรงไปตรงมารถมันมีซ่อมทั้งประเทศแหละครับทำไม่ไหวแล้วครับนะ ก็เอาเป็นตามนั้นนะ ก็โอเคครับนะน้ำมันจะยุบไปเยอะแล้วเนี่ยผมลองได้ สี่จุดสาม นะถือว่าโอเคนะครับอ่าตั้ง limit ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ นะเปิดธรรมดาไว้นะครับนะผมไม่ได้กด auto นะครับ นะเปิด manual ไว้นะฮะแล้วก็สถานะ เอ ซี ทำงานอยู่นะครับนะที่ผมชี้นะฮะ แล้วก็ ดูตามกันไปครับ อ่า สี่จุดสาม องศานะครับผ่านแน่นอนครับเย็นเจี๊ยบครับ นะ รอบเครื่องยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับนะ ความร้อนยังนิ่งนะครับ นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะได้ใส่แท่นเครื่องต่อไปนะครับ ก็ทำตามเวลานะครับไม่รู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับนะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับทุกรายการนะ ก็ หัวพิชัยต้องขอจบคลิปเลยเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะคุณประกอบนะฮะคุณเปานะ แล้วก็คุณประพันธ์ใช่ไหมคุณ พรศักดิ์นะฮะคุณพรเทพนะฮะยังอยู่นะครับนะ แล้วก็อีกหลายท่านนะคุณเมธาบางพีนะฮะ นะแล้วก็มีเพิ่งเข้ามาใหม่ผมจำชื่อไม่ได้ฮะระบุชื่อด้านหลังมาหน่อยฮะผมจะได้ รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ นะผมจะได้ไม่ต้องไปสะกดนะฮะ <laughs> นะมันจะได้ มัน บางครั้งมันต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะผมเลิกงานก็อยากพักผ่อนเนาะผมก็จะไม่มากดย้อนละฮะ นะมีคอมเมนต์ก็ถามนะครับถ้าผมมีความรู้พอผมจะตอบนะฮะ นะทุกรุ่นแหละครับเบนซ์นะครับนะส่วนมากผมทำเบนซ์ซะเยอะนะแต่ช่วงนี้บีเอ็มเยอะจริงๆนะก็เป็นเป็นเป็นช่วงไปนะครับ นะทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะครับ นะผมสามารถตอบคำถามคุณได้นะฮะ ในกรณีที่อ่ามันไม่ยากจนเกินไป นะหรือท่านติดปัญหาซับซ้อนนะเข้าอู่แล้วจอดเป็นเดือนแล้วมันไม่จบหรือทำไรทำนองนี้ฮะ นะถ้าตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ รถที่มีปัญหานะบางคันก็มีนะครับที่อยู่กับผมนะ นะบางคันก็ไม่สมดังใจบางคันก็ต้องรอไหลนาน บางคันก็สั่งกล่องไปครับ ก็ตีกล่องกลับไปกลับมาใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ นะเหมือนคัน อี หกสิบ นะครับก็ยังอยู่นะทุกวันนี้นะเพราะตีกล่องกลับไปกลับมานะครับมันไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ก็ต้องตีกลับไปอีกครับ นะ เชิงลึกมันมันค่อนข้างยากนะฮะมันต้องค่อยๆไล่จริงๆ ถ้าบีบเวลาไม่มีทางสำเร็จครับ นะ ก็ เอาการกันนะฮะเชิงลึกนะฮะ เป็นอะไรที่ปวดหัวมากครับ ก็โอเคนะครับผมจะต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ